สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจกันมันอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีกสองช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้งสามลิงก์นะครับมากันที่เรื่องแรกนะครับก็เป็นเกี่ยวกับเหตุผลของบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่มีการตัดสินใจต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับเหตุผลเบื้องลึกเบื้องหลังเจ้าตัวมีแนวความคิดอย่างไรนะครับเจ้าตัวบอกว่าเหตุผลสำคัญที่มีการต่อสัญญาเนี่ยหนึ่งเลยก็คือเจ้าตัวเห็นความพยายามของทางสโมสรที่พยายามขับเคลื่อนพยายามปรับปรุงทีมมีการพัฒนาทีมเพื่อที่จะประสบความสำเร็จได้ในอนาคตนะครับนั่นคือข้อหลักๆนะฮะเจ้าตัวเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์มานะเกี่ยวกับเรื่องของการลุ้นแชมป์เนี่ยก่อนที่จะต่อสัญญาเขาได้มีการพูดคุยกับบอร์ดระดับสูงไปแล้วโดยที่เขาบอกว่าผมเนี่ยไม่ต้องการคำเรื่องของเกี่ยวกับสัญญาที่ว่าเราเนี่ยจะได้แชมป์ลีกในไม่ช้าหรือตอนนั้นตอนนี้นะครับเพราะมันเป็นสิ่งที่สัญญาให้ไม่ได้หรอกนะครับมันเกี่ยวข้องกับหลายๆอย่างเนาะเรื่องของการคว้าแชมป์นะครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ยการที่ผมจะต่อสัญญาผมก็อยากเห็นสโมสรมีการเคลื่อนไหวในทิศทางที่ดีนะครับมีการลงทุนมีการเสริมทัพนะครับเพื่อที่จะประสบความสำเร็จได้ในอนาคตนะครับสโมสรจำเป็นที่จะต้องพร้อมนะครับมีขุมกำลังที่มีคุณภาพพร้อมสำหรับการแข่งขันพร้อมสำหรับการลงสนามในทุกๆเกมสำหรับฤดูกาลใหม่นะครับหรือว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปแล้วก็ภายในทีมควรที่จะมีการแข่งขันกันในตำแหน่งด้วยนะครับทุกคนต้องสู้กันเพื่อแย่งตำแหน่งกันสู้กันในทีมนั่นแหละนี่คือมุมมองทางบรูโน่นะที่บอกว่าเหตุผลสำคัญที่เขาต่อเพราะว่าสิ่งนี้แหละนะครับก็เห็นความพยายามไปแล้วแล้วก็มีการพูดคุยกับภายในสโมสรไปแล้วนะครับอีกจุดหนึ่งบรูโน่บอกว่าก็มีการโน้มน้าวจากดาร์เรนเฟเชอร์ด้วยนะครับคือดาร์เรนเฟเชอร์เนี่ยก็ยังเป็นโค้ชทีมชุดแรกของแมนยูแต่ว่าจะไปเน้นเรื่องของชุดเยาวชนด้วยนะครับซึ่งเฟเชอร์สนิทสนมกับบรูโน่นะครับเจ้าตัวบอกเองเขาก็มักจะแบบมีการขอคำแนะนำจากเฟเชอร์เฟเชอร์ก็โอเคยินดีที่จะให้คำแนะนำแล้วก็บรูโน่บอกว่าเขาเนี่ยนับถือเฟเชอร์มากเพราะว่าเฟเชอร์เนี่ยมีประสบการณ์ประสบความสำเร็จมากมายนะครับอยู่ในยุคที่รุ่งเรืองของแมนยูเรานะครับเพราะฉะนั้นคำแนะนำจากเฟเชอร์เนี่ยมันก็เลยมีผลกับเจ้าตัวเป็นอย่างมากนะฮะเจ้าตัวก็ยินดีรับฟังด้วยนะครับส่วนเรื่องของข่าวลือที่เจ้าตัวเนี่ยมีข่าวกับทางเปเชบาเยิร์นทีมจากลีกซาอุเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วตัวเลือกแรกของเขาก็คือการอยู่กับสโมสรต่อไปอยู่แล้วนะครับแล้วก็เพียงแต่ถ้าเกิดอยู่ต่อไปเนี่ยทางสโมสรต้องมีเรื่องของความทะเยอทะยานน่ะหรือการปรับปรุงสโมสรในอนาคตด้วยนะครับอะไรประมาณนั้นนะคือจริงๆแล้วเขายืนยันเลยนะว่า การย้ายมาที่เนี่ยมันคือความฝันอยู่แล้วนะครับเขาอยากลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษทุกคนทราบดีนะครับแล้วก็กับยูไนเต็ดด้วยนะฮะคือแบบเขาเป็นแฟนตัวยงอยู่แล้วทีมโปรดของเขาก็คือยูไนเต็ดซึ่งเขาก็โชคดีแหละที่เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นในตอนนี้หรือว่าก่อนหน้านั้นนะครับตั้งแต่เขามีการย้ายมานะก็ประมาณนี้นี่คือข้อมูลที่น่าสนใจจากบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับเอามาให้รับฟังกันส่วนทางกานาโชตามรายงานจาก Daily Mail มีการระบุออกมาครับว่าทางกานาโชเนี่ยได้มีการเข้าคอร์สพิเศษเพื่อเร่งเรื่องของความฟิตให้กลับมาเข้าที่เข้าทางอีกครั้งนะครับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยมีการพลาดโอกาสสำคัญในเกมพบกับฟูลแลมไปนะฮะจังหวะที่ยิงโล่งๆไม่เข้านั่นแหละนะครับซึ่งมันก็อาจจะแบบมีผลต่อเรื่องของกำลังขาความฟิตอะไรต่างๆด้วยนะครับเจ้าตัวก็เพิ่งกลับมาด้วยแหละส่วนหนึ่งนะครับทำให้ความฟิตต่างๆก็ยังไม่พร้อมแล้วก็นอกจากมีการฝึกซ้อมกับทีมแล้วยังมีการฝึกซ้อมแยกด้วยเพื่อเร่งความฟิตนะครับก็ต้องเร่งกันหน่อยนะทางฝั่งซ้ายแรดฟอร์ดก็มีความมุ่งมั่นเพิ่มขึ้นนะว่ากันว่าแรดฟอร์ดเนี่ยซีซั่นนี้อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายนะถ้าเกิดแบบยังไม่กลับมาอีกเนี่ยก็มีโอกาสที่จะโดนขายนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นนักเตะคนสำคัญก็ตามทำให้แรดฟอร์ดเนี่ยก็เอาจริงเอาจังแหละซีซั่นนี้นะฮะคู่แข่งในตำแหน่งเดียวกันก็โหดเหมือนกันนะครับส่วนฝั่งขวาเนี่ยอามัดก็เริ่มมานะเพราะฉะนั้นกาโชก็จะแบบหยุดนิ่งไม่ได้พักไม่ได้มีช่องว่างไม่ได้นะครับคือมีตัวรอเสียบเยอะมากในช่วงซีซั่นใหม่นี้นะครับคือเอาเป็นว่าทุกคนน่ะทุกตำแหน่งอ่ะถ้าเกิดแบบมีช่องว่างเล็กน้อยเนี่ยคุณโดนแน่นอนหนึ่งแหละคุณโดนเรื่องของจากโค้ชแหละนะครับเรื่องของการได้รับโอกาสด้วยสองก็คือเบื้องบนครับเขาจะมองเลยว่าคุณพร้อมไม่พร้อมอะไรอย่างไรเพราะฉะนั้นคุณต้องพร้อมไว้ก่อนฟิตไว้อะไรต่างๆนะครับซึ่งกาโชเนี่ยเป็นเรื่องดีนะครับในจุดนี้ทางกาโชเนี่ยเขาก็ได้มีการตัดวันหยุดส่วนตัวของเจ้าตัวเนี่ยแหละแล้วก็เร่งเรื่องของการกลับมารายงานตัวกับทางสโมสรโดยเร็วนะครับทางทีมงานก็รู้สึกประทับใจเกี่ยวกับตัวของเด็กคนนี้ด้วยนะครับที่มีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมนะโอเคนี่คือข้อมูลที่น่าสนใจส่วนทางฝั่งของโอนาน่าเดลิเมลบอกว่าโอนาน่าก็พยายามมองหาบ้านหลังใหม่นะครับสำหรับครอบครัวแล้วก็ตัวของเขานั่นแหละนะฮะในเมืองแมนเชสเตอร์ซึ่งมันก็เป็นการแสดงอย่างชัดเจนว่าเขาก็มีเรื่องของความคาดหวังที่จะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปแบบระยะยาวนะครับคือมีการมองที่บ้านของทางบ็อกบานะครับที่บ็อกบาเคยอยู่นั่นแหละแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็เหมือนกับยังไม่โดนใจอะนะฮะก็เลยกำลังมองหาตัวเลือกอื่นๆดูไปก่อนนะครับก็มารอดูกันว่าทางวาน่าเนี่ยจะมีการลงหลักปักฐานกับแมนยูได้อีกหลายปีหรือเปล่านะครับเพราะว่า ในขณะที่เจ้าตัวเนี่ยทำผลงานกับแมนยูในขณะนี้มันก็มีทั้งกระแสที่โดนวิจารณ์ด้านลบก็มีนะครับแล้วก็ด้านบวกก็มีแล้วก็กระแสข่าวการย้ายทีมก็มักจะมีออกมาแบบเรื่อยๆนะครับในยามที่โอนาเนี่ยพลาดนะแต่ว่าเจ้าตัวมั่นใจอ่ะก็เลยหาบ้านซะเลยแบบตั้งใจจะอยู่ที่เนี่ยจนแบบแขวนสตั๊ดไปเลยนะครับแบบระยะยาวนั่นเองส่วนข้อมูลออกมาจาก ไอ เอ็ม ซี แล้วก็หลายๆสื่อเลยนะครับรายงานในทิศทางเดียวกันก็คือเรื่องของมาเดลอูกาเต้ตอนนี้ก็ตกลงกันได้แล้วนะครับคือเปเชเนี่ยมีการลดความต้องการในดีลของอูกาเต้ลงแต่ว่าเขาจะไม่ยอมขาดทุนมหาศาลนะฮะในตอนที่เขาซื้อมามันก็สูงพอสมควรเพราะฉะนั้นมันต้องอยู่ในเรทที่โอเคลดลงมาจริงแต่ว่าไม่ขอขาดทุนเยอะจนเกินไปจากตอนแรกก็ต้องแบบหกสิบล้านยูโรอัพขึ้นไปเจ็ดสิบล้านประมาณนั้นถูกไหมฮะแต่ว่าตอนนี้มันมีการพูดคุยกันมานานแล้วเปเชก็บอกว่าอ่ะโอเคยอมลดให้ก็ได้นะครับมาได้ท้ายตลาดแล้วด้วยนักเตะเองก็มีความชัดเจนนะครับส่วนทางฝั่งแมนยูเราเนี่ยชัดเจนตั้งแต่แรกนะครับว่าถ้าเกิดเป็นในราคาที่มากกว่าหกสิบล้านยูโรบวกเจ็ดสิบล้านอย่างเงี้ยไม่ไหวนะครับแมนยูพยายามมองหาทางเลือกอื่นๆนะครับก็จะได้เห็นว่าก็มีในรูปแบบการยืมตัวอะไรต่างๆเข้ามานะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับก็มีการตกลงร่วมกันเพราะว่าทั้งสองสโมสรเนี่ยเขาก็รู้แหละว่าทางนักเตะต้องการโดยเฉพาะเปเชเนี่ยก็รู้แหละว่านักเตะเนี่ยใจมันไม่ได้แล้วนะครับมีการแบบกดดันอย่างหนักในเรื่องของการย้ายทีมนะครับแมนยูเองก็พยายามต่อรองแล้วก็เต็มที่ได้มากที่สุดก็คือเท่านี้นะครับจะเอาไม่เอานะฮะซึ่งถ้าดีลดังกล่าวไม่เกิดนักเตะก็มีปัญหากับต้นสังกัดอีกเพราะว่านักเตะเนี่ยใจไปแล้วเอลิเก้นะครับตามกระแสข่าวก็คือลุยเอลิเก้เนี่ยเขาปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางสโมสรไปเลยซึ่งตามกระแสข่าวเนี่ยนะครับจากฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็บอกว่าที่เอลิเก้ไม่ได้แบบเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องมากนักเกี่ยวกับการย้ายของมาเดลอูกาเต้เพราะว่าเขามองตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่านักเตะรายนี้ไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมของเขานะครับก็เลยแบบไม่ได้เข้ามาเบรกให้ดีลเนี้ยไม่เกิดขึ้นนะครับก็ปล่อยไปเลยอะแล้วแต่สโมสรจะแบบไปคุยไปขายอะไรอย่างไรก็แล้วแต่เลยจุดนี้มันก็เลยชัดเจนนะครับนักเตะเองก็พยายามเคลื่อนไหวแบบเต็มที่นะครับโดยที่เอเย่นของนักเตะเนี่ยก็เดินทางมาที่อังกฤษละนะครับหลายวันละเพื่อที่จะตกลงร่วมกันให้ได้คือมันต้องหาจุดตรงกลางร่วมกันแหละเกี่ยวกับดีลนี้นะครับนักเตะก็พยายามเด้งนะฮะพยายามเด้งแบบว่าเคลื่อนไหวนะครับว่าอ่ะโอเคเนี่ยผมเด้งให้คุณแล้วแมนยูคุณก็ต้องเอาให้สุดเหมือนกันอ่ะเพื่อที่จะดึงตัวผมไปร่วมทีมให้ได้นะครับแต่ว่าก็ยังมีหลายๆข้อที่จะต้องสรุปร่วมกันอีกนะครับอีกเยอะแยะมากมายแต่คือเบื้องต้นเนี่ยก็คือก้าวไปอีกขั้นนะครับเรื่องการทำข้อตกลงประมาณนี้นะครับนี่คือข้อมูลที่มีการเล่นข่าวออกมานะครับในตอนนี้นะส่วนในรายของโซเฟียนอัมราบัตเนี่ยนะครับมันก็เกี่ยวโยงกับแมนยูเราด้วยแล้วก็ มันเกี่ยวโยงกับสกอตต์แม็กโทมิเนเช่นกัน โดยที่นาโปลีเนี่ยก็เริ่มที่จะเซ็งเกี่ยวกับดีลของสกอตต์แม็กโทมิเนนะครับ เนื่องจากแมนยูมีการเรียกร้องเม็ดเงินอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านยูโรนะครับ คือตอนนี้กระแสข่าวเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวมันแบบไม่ตรงกันนะฮะ แต่เอาเป็นว่าแมนยูมีการเรียกร้องที่สูงเกินไป สูงจนทำให้ทีมผู้ซื้อเนี่ยมองว่าจ่ายให้ไม่ไหวแล้วกันนะครับ ทั้งฟูแล่มแล้วก็นาโปลีที่แบบมีการเดินทางมาถึงประเทศอังกฤษนะฮะตัวแทนนะครับเพื่อเจรจาเกี่ยวกับดีลนี้ สุดท้ายเนี่ยมันก็ยังหาข้อสรุปร่วมกันไม่ได้ ทั้งเรื่องของการอยากยืม ทั้งเรื่องของการซื้อขาดนะครับทำให้นาโปลีก็จำเป็นที่จะต้องมีการเปลี่ยนเป้าหมายมาสนใจโซฟิยานอัมราบัตนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นเป้าหมายของแมนยูอยู่นะ แล้วก็นาโปลีเนี่ยได้มีการสอบถามไปยังฟิออเรนติน่าละเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการคว้าตัวอัมราบัตนะครับ ส่วนทางแมคโทมิเนก็ตอนนี้มันก็เป็นดีลที่ซับซ้อนไปละนะครับ ทั้งนาโปลีฟูแล่มก็อยากได้แหละ แต่ว่าราคาขนาดนี้มันก็ไม่ไหวนะครับ แมนยูก็เสียงแข็งว่าอยากได้ต้องราคาขนาดนี้นะ ถ้าเกิดไม่ขายได้ไหมก็ได้ เพราะว่าเอริกเทนฮากเองก็พร้อมใช้งานสำหรับแมคโทมิเนในการเป็นตัวเลือกลงสนามในแต่ละเกมนะครับ แล้วก็เรื่องของไมนูนะครับ ตามรายงานจากสกายปอร์ตมีการระบุออกมาว่าแมนยูจะมีการหารือเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่กับไมนูหลังจากนี้นะครับ อีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้แล้วกันนะฮะ ซึ่งไมนูเองเนี่ยก็รู้สึกว่าโปรเจกต์ที่แมนยูหรือแนวทางที่แมนยูพยายามผลักดันเขาเนี่ยมันเป็นแนวทางที่ยอดเยี่ยม มันเป็นแนวทางที่โอเคทำให้เขาเนี่ยได้รับรู้ว่าสโมสรพยายามผลักดันเขาในทิศทางแบบไหน แล้วก็เขาจะไปอยู่จุดไหน อยู่ในทิศทางที่ถูกต้องหรือไม่ในอนาคตนะครับ แล้วก็เขาเนี่ยอาจจะแบบก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำของทีมได้ในอนาคตนะ ซึ่งแมนยูกำลังสร้างกองกลางรอบๆไมนูนะ โดยให้ไมนูเนี่ยเป็นแกนและในอนาคตนะ พูดถึงในอนาคตนะครับ คือตอนนี้มันยังเป็นเด็กดาวรุ่งอยู่ แต่ว่าในอนาคตพอมีแบบวุฒิภาวะอายุเริ่มมาก เป็นขาใหญ่เนี่ย อ่ะ นี่แหละคือกำลังสำคัญเป็น senior ของทีมได้นะครับ แล้วก็จะมีคนรอบข้างที่แบบคอย support อะไรต่างๆในสนามมานะฮะ เป็นแกนกลางนะครับในการสร้างทีมอะไรต่างๆนะฮะ ซึ่งตอนนี้ทางสโมสรก็จะมีการนำแบบพวกอูกาเต้เข้ามานะครับที่เอามา support การเล่นของไมนูต่างๆด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะที่มีข้อมูลเล่นกันออกมา ส่วนเรื่องของแอนเดอร์ซอนของทางอตาลันตาคือมันมีรายงานจากฝั่งของอิตาลีนะ มีการระบุออกมาครับว่าแมนยูเนี่ยก็มีการ list รายชื่อแอนเดอร์ซอนไว้เป็นเป้าหมายในอนาคตนะครับ ซึ่งก็เพิ่งมีการติดต่อกับอตาลันตาไปนะครับ แต่โรมาโน่ก็มาเบรกประเด็นเรื่องนี้ว่ามันไม่ได้มีอะไรระหว่าง Manchester United กับทางแอนเดอร์ซอนเลยนะครับ โดยที่ทาง Manchester United มุ่งความสนใจไว้ที่อูกาเต้แบบเต็มที่นะครับโรมาโน่อาจจะเข้าใจว่าในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ แต่ทางฝั่งอิตาลีเนี่ยเขาอาจจะหมายถึงในช่วงอนาคตข้างหน้าครับ ตลาดรอบหน้าอะไรประมาณนั้นน่ะ ถ้าเกิดแอนเดอร์ซอนยังไม่ย้ายเนี่ยแมนยูก็จะมีการดึงกองกลางรายใหม่เข้ามาเพิ่มเติม ซึ่งนักเตะรายนี้อาจจะเป็นเป้าหมายเบอร์ต้นใน ตลาดรอบหน้าก็ได้ แต่ว่าตลาดรอบเนี้ยมันก็ต้องเป็นอูกาเต้เท่านั้นแหละที่แมนยูจริงจังมากที่สุดนะครับก็มีข่าวมานานพอสมควรแล้วนะครับกับทางเดอะซอนแล้วก็ Manchester United นะส่วนในรายของคริสเตียนเอริกเซนนะครับก็มีข้อมูลออกมาจากเดอะมิเรอร์นะครับเล่นข่าวกันออกมาว่าอันเดอร์เลสนะครับเป็นทีมล่าสุดที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเอริกเซนนะแต่ว่าทางแมนยูเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการยืนยันความสนใจจากผู้ซื้อแต่อย่างใดนะส่วนเอริกเซนเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเขาก็พร้อมที่จะอยู่กับแมนยูต่อไปเหมือนกันนะครับซึ่งถึงแม้ว่าบทบาทของเขาเนี่ยจะไม่ใช่แบบนักเตะคนสำคัญนะแต่ว่าเขาก็มองว่าแฮปปี้ดีกับการอยู่กับ Manchester United ในตอนนี้นะแต่ถ้าเกิดทางสโมสรต้องการให้ย้ายมันก็ตามนั้นนะจริงๆเอริกเซนเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์เมื่อไม่นานมานี้นะว่าเขาเนี่ยก็พร้อมอยู่นะครับแล้วก็ครอบครัวของเขาก็แฮปปี้กับการใช้ชีวิตแล้วก็ตัวเขาเองก็แฮปปี้กับการอยู่กับแมนยูเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการย้ายทีมเลยในตอนนี้นะครับในมุมมองส่วนตัวของเอริกเซนอาจจะถ้าเลือกได้ก็คือยังไม่อยากย้ายแต่ถ้าสโมสรมีการแบบอยากให้ย้ายเนี่ยมันก็เลือกไม่ได้นะครับก็ต้องย้ายกันไปก็มารอติดตามกันนะครับเป็นอีกหนึ่ง list รายชื่อที่มีโอกาสเหมือนกันส่วนในรายของฮันนิบาลเมสบี้นะครับตอนนี้มีลีดยูไนเต็ดแล้วก็เบอร์ลี่นะที่กำลังเปิดศึกแย่งตัวเมสบี้เข้ามาร่วมทีมนะครับซึ่งเบอร์ลี่ต้องการดึงเมสบี้ไปแทนที่ซันเดอร์เบอร์เก้นะที่กำลังไปฟูลแลมนะครับตามกระแสข่าวส่วนในรายของคาเซเมโร่เนี่ยเอริกเทนฮากเป็นคนเบรกการขายคาเซเมโร่นะคือคาเซเมโร่เนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมเหมือนกันนะครับแล้วก็มีทีมจากลีกซาอุที่แสดงความสนใจนะครับแต่ว่าจุดเปลี่ยนมันอยู่ที่ว่าคาเซเมโร่เนี่ยมีผลงานที่ดีในช่วง pre-season นะครับอาจจะแบบไม่ได้สิบเต็มสิบนะแต่ว่าเราได้เห็นรูปร่างของคาเซเมโร่ที่ firm ขึ้นนะครับไม่ได้แบบกินอิ่มแล้วก็เจ้าเนื้อเหมือนกับซีซั่นก่อนนะครับคือ pre-season รอบนี้หรือซีซั่นใหม่เนี่ยเจ้าตัวเตรียมตัวมาดีนะ firm ขึ้นนะครับดูแบบมีกล้ามเนื้อชัดเจนนะฮะแล้วก็ผลงานไม่ได้แย่นะครับรวมไปถึงแมตช์เปิดสนามก็ทำให้ดีบทบาทก็เริ่มที่จะมีความหลากหลายนะครับจะไม่ใช่แบบรับอย่างเดียวและยืนต่ำอย่างเดียวและขึ้นไปมีส่วนร่วมเกมรุกได้สร้างสรรค์โอกาสได้เห็นไหมว่าจังหวะที่คาเซเมโร่แทงบอลให้แนวรุกอะในพื้นที่สุดท้ายนะฮะนั่นแหละคือจังหวะแบบนั้นน่ะคาเซเมโร่ก็เข้ามีส่วนร่วมนะครับแล้วก็เรื่องของคุณภาพการจ่ายบอลอะไรต่างๆก็โอเควิสัยทัศน์อะไรต่างๆก็โอเคจริงๆนะครับทำให้จุดเนี้ยเอริกเทนฮากก็แบบมองว่าการเก็บคาเซเมโร่ต่อไปมันก็แบบไม่ได้แย่เหมือนกันนะนะครับซึ่งส่วนตัวของผมนะผมมองว่าอาจจะเก็บไว้อีกสักหนึ่งซีซั่นนะฮะแล้วก็ค่อยว่ากันในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดขายออกไปเนี่ยนะครับแล้วก็นำเข้ามาเพียงแค่อูกาเต้รายเดียวเนี่ยผมก็ยังมองว่ามันยังไม่พอเหมือนกันนะอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเกิดเราได้อูกาเต้โดยที่ไม่ขายคาเซเมโร่เนี่ยผมว่าดีกว่าเสียอีกนะครับคืออูกาเต้เนี่ยมันก็สามารถเล่นแบบอีกหนึ่งตำแหน่งได้นะครับขยับขึ้นไป ก็ได้ยืนคู่ก็ได้นะครับหรือสลับกันเล่นกับคาเซเมโร่ก็ได้นะครับเนี่ยผมมองว่ามันจะมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นนะเกี่ยวกับตำแหน่งพื้นที่แดนกลางหรือว่าตำแหน่งแบบกองกลางตัวรับนะฮะพูดง่ายก็คือเหลือดีกว่าขาดนะครับเอาแบบนี้เลยเพราะว่าให้เราคิดดูครับว่าถ้าเกิดอูกาเต้คนเดียวคาเซเมโร่โดนขายแล้วถ้าเกิดอูกาเต้เจ็บก็ไม่มีใครอีกอะที่สามารถเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับได้อีกนะครับรายอื่นเล่นได้แต่คุณภาพจะใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะเราได้เห็นอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเกิดแทนตำแหน่งกันเนี่ยอูกาเต้ลงอูกาเต้มีปัญหาคาเซเมโร่ลงแทนยังได้ถูกไหมฮะสลับกันไปหรือจะเล่นร่วมกันก็ได้นะครับมันก็น่าสนใจทั้งนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือจุดที่โอเคผมก็เห็นด้วยเหมือนกันถ้าเกิดแบบเก็บคาเซเมโร่เอาไว้อีกสักหนึ่งซีซั่นถึงแม้ว่าภาพจำจากซีซั่นก่อนอาจจะไม่ได้ดีนะแต่ก็โอเคลองที่จะเก็บเอาไว้ดูนะครับเผื่อแกจะแบบกลับมาเข้าที่เข้าทางได้อีกครั้งนะฮะตามรายงานเพิ่มเติมจาก เอ็ม เอ็น ครับก็มีการเน้นย้ำนะว่าทางสโมสรเนี่ยก็จะมีการขายนักเตะเพิ่มเติมในช่วงท้ายๆของตลาดนะครับโดยที่ list รายชื่อเนี่ยก็เป็น list รายชื่อเดิมๆนะพวกเจดอนซานโชนะครับที่มีกระแสข่าวการย้ายทีมตอนนี้ก็มีข่าวกับพวกเปเอเชยูเวนตุสนะครับแล้วก็มีแม็กโทเมเน่นะครับที่ก็ยังตัดโอกาสการย้ายไม่ได้นะฮะถึงแม้ว่าผู้ซื้อเนี่ยจะเริ่มแบบถอยหลังเกี่ยวกับดีลนี้ก็ตามนะครับยังมี list รายชื่อของทางเมสบี้นะครับอันนี้ก็บอกไปแล้วนะฮะฟากุนโดก็ไปแล้วนะครับแล้วก็มีพวกดินเนเลิฟนะครับมีในรายของดาวรุ่งอื่นๆอีกนะครับพวกแบบวิลฟิตอะไรต่างๆนะฮะก็มีข่าวเหมือนกันในรายของแม็กซี่โอเยเดเล่นะครับก็ตอนนี้ย้ายไปเลเกียวอร์ซอนะครับซึ่งก็ทุกอย่างเนี่ยเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะฮะก็มีการปล่อยเพิ่มเติมกันไปสำหรับกองกลางดาวรุ่งรายนี้นะครับซึ่งจริงแล้วเนี่ยผลงานเนี่ยนะครับของดาวรุ่งรายนี้ผมมองว่ามันก็มีแววหน่อยๆนะแต่โอเคเข้าใจกันได้ว่าในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยคือมันก็เบียดค่อนข้างยากนะฮะเพราะว่าไหนจะมีนักเตะรายใหม่เข้ามาอีกนะครับแต่ว่าผลงานในช่วง pre-season เนี่ยมันดูมีแววจริงๆนะครับแล้วก็ผมยังจำจังหวะที่เจ้าตัวเนี่ยแทงบอลให้กับโจฮูกิวอะนะฮะแล้วก็มีการร่วมเล่นในพื้นที่แดนกลางเนี่ยมันดูแบบเหมือนเด็กมันมีของนะแต่ว่าสุดท้ายโอเคอาจจะแบบไม่เข้าตาทีมงานก็ต้องมีการแยกทางกันไปนะครับรอเด็กวิเทคนะครับก็เรียบร้อยนะฮะก็มีการโดนปล่อยแบบยืมตัวเช่นกันนะครับไปเก็บประสบการณ์เพิ่มเติมเด็กคนนี้ก็มีของครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะฮะเซฟกระจายเลยนะครับในเกม pre-season เกมแรกๆนะฮะแล้วก็ฟากุนโดนะครับก็ confirm อย่างเป็นทางการละนะครับทางสโมสรก็ประกาศนะครับเรื่องของการย้ายทีมของฟากุนโดนะครับก็ว่ากันว่ารวมเรื่องของ add-on เนี่ยอยู่ที่ประมาณแปดล้านยูโรนะครับเป็นการย้ายเรียบร้อยไปพานาธิไนกอสแบบถาวรนะครับก็ขอให้ น้องโชคดีแล้วกันนะครับก็ดูแล้วเนี่ยมีแววอยู่แล้วที่จะไปได้ไกลนะฮะถ้าเกิดแบบทัศนคติอะไรต่างๆแบบยอดเยี่ยมอยู่นะคือไปได้ไกลแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยมันเบียดกันค่อนข้างเยอะนะครับมีหลายคนนะฮะมันต้องจี๊ดจริงๆอ่ะมันต้องแบบเข้าตาจริงๆอ่ะเหมือนกับพวกกานาโชอย่างเงี้ยนะฮะหรืออามัดอย่างเงี้ยมันต้องปี๊ดอย่างนั้นอ่ะมันต้องจี๊ดแบบอย่างเช่นอามัดในช่วง pre-season เนี่ยจี๊ดแบบนั้นจริงๆนะถึงมันจะแบบเตะตาจริงๆแต่ว่าฟากุนโดมันยังแบบจะสุดแล้วมันยังไม่สุดอ่ะนะฮะมันต้องเพิ่มอีกเพิ่มอีกอ่ะเออมันต้องเหลือแบบอีกบางสิ่งบางอย่างนะที่แบบจะมัดใจทุกๆคนได้นะครับทีมงานได้นะฮะมันยังไม่สุดอ่ะเออก็หวังว่าในอนาคตจะมีการงัดแบบฟอร์มเก่งออกมาให้เราได้เห็นนะในต้นสังกัดใหม่นะครับส่วนแจ็คเฟชเชอร์นะครับก็มีการยิงนอกกรอบแบบสวยสดงดงามนะครับในทีมชุดไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับที่ออกสตาร์ทในลีกนะฮะชุดเยาวชนนะมีการยิงเข้าไปนะครับแบบสวยงามเลยนะฮะในเกมนัดล่าสุดก็มีไฮไลท์ให้ดูแหละนะครับก็ไปตามดูกันได้ในสังคมออนไลน์โซเชียลแล้วก็เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทางสโมสรนะครับก็ยิงสวยงามมากๆนะฮะยิงนอกกรอบนะครับโอเคประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ